บ๊ายบาย
น้องมุกบ๊ายบาย จ้าสวัสดีค่ะ
พี่การสวัสดีค่ะ น้องมุกสวัสดีบ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่นะคะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้าเจอกันใหม่
เฮ้ยเอาของ
บ๊ายบายเออน้องเข้มผอมลงพี่ตั้มสวัสดีจ้า
เฮ้ย
นะดูแลกันด้วยนะ
ไม่มีคนฝากของให้มุกอ่ะเอาให้ยังอ่ะข้าวหลาม
แม่
ให้เราใช่ปะ
ขอบคุณนะ
แม่ตาสวัสดีจ้า แม่สวัสดีจ้าให้แม่แล้วให้แม่มาละอ่ะ
แม่แม่ขึ้นมา โทษนะครับถอยถอยก่อนนะครับ
ไปไป
กันให้
มีใครฝากของอีกไหมหมดแล้วเนาะ
ไม่มีไม่มี
กลับดีๆนะครับกลับบ้านปลอดภัยทุกคนนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องเข้มบ๊ายบายน้องมุก
ดูแลกันดูแลกัน
น้องมุกบ๊ายบาย มุกบ๊ายบายมุกบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะชวนแอดมินบ้านไปกินเหล้า
ไม่ได้เราต้องไปในทาง
ไปแล้วไปแล้ว
โอเคครับ
ฉันเขาจะเลยอ่ะ